สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว FC Online ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม TGhostz ก็วันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่ คือรีวิวฟูลทีมสายงบน้อยนะครับ วันนี้ก็คิวแรกจะเป็นของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ก็วันนี้เป็นฟูลทีมเชลซี อาจจะมีปีใหม่ปีเก่าปนๆกันบ้าง แต่ว่างบน้อยเล่นได้แน่นอนว่าผมเอาไปลงแรงค์ 1-1 เนี่ยก็หลายตาอยู่นะครับ โอเค ก่อนจะไปดูนักเตะที่ผมใช้ก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ กับการเสียชีวิตของเดียโก้โจต้าและน้องชายนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ไปดูเลยว่านักเตะผมใช้ 11 คนตัวจริงเนี่ยจะเป็นใครบ้าง ไปกันดูกันเลย let's go โอเคนะครับ นี่ก็เป็นทีมที่ผมใช้เล่นสำหรับฟูลทีมเชลซีงบน้อย มูลค่าทีมก็ประมาณ3 ล้านล้านเองนะสำหรับทีมนี้ ถ้าใครอยากลองเอาไปเล่นดูเนี่ยว่าเล่นได้จริงๆไหมเนี่ยก็ลองซื้อแล้วก็ไปเล่นกันได้นะ โอเคสำหรับทีมนี้ผมมาในแผนของ 4-2-3-1 นะครับ โดยจะเน้นเป็นกองกลาง 5 ตัวเลย มีกลางรุก 3 กลางรับ 2 แล้วก็หน้าเป้าแค่ตัวเดียวนะครับ แผนนี้ก็เน้นต่อบอลนะ ต่อบอลแนวกลางนี่แหละ ต่อไปเรื่อยๆหาช่องหาจังหวะยิงแถว 2 หาจังหวะปั่นอะไรประมาณนี้ โอเคสำหรับกองหน้าตัวเป้านะ ผมใช้เป็นเชฟเชนโก้บวก6 BUT ที่ผมใช้เพราะว่าถนัด2เท้า แล้วก็ความเร็วกับจบสกอร์เนี่ยถือว่าโอเคมากในราคานี้นะ แล้วก็นิสัยก็ถือว่าครบเครื่องนะ ปั่นโค้งก็ยิงได้ เพราะว่าแพทนี้ปั่นโค้งเนี่ยรู้สึกว่ามันจะโกงนะ นี่อ๋อขออภัยครับ นี่ยิงโค้งก็131อยู่นะสำหรับเชฟเชนโก้ ราคาก็ 300,000 ล้านไม่แพงนะผมคิดว่าไม่แพงสำหรับราคาประมาณนี้นะ ความเร็วสปีดต้นจบสกอร์พลังยิงไกลอะไรเนี่ยถือว่าโอเคเลยสำหรับราคานี้ ต่อไปเป็นกลางรุก3ตัว ตัวแรกผมใช้เป็นสเตอร์ลิงสปอตไลท์บวก8ตัวนี้ผมเปิดได้ทุกคนไม่ใช่อะไรนะ แต่ว่าพอผมลองเล่นมันไม่ได้แย่นะทุกคนถึงปีจะเก่าแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันเล่นได้นะ มันเลี้ยงหลบได้ดีอยู่นะผมเล่นนะไม่เล่นมาแค่ 3-4 ตานะ ผมว่าเกือบ20 ตาผมเล่นนะโอเคสำหรับสเตอร์ลิงปีสปอตไลท์บวก8ไม่ต้องพูดถึงแล้วสเตอร์ลิงความเร็วเนี่ยจี๊ดจ๊าดถึงจะจบสกอร์ไม่ค่อยดีก็ไม่เป็นไร วิ่งหาช่องดีนะที่ผมเล่นอะ นี่ประมาณนี้เลย stat ประมาณนี้ ความเร็ว 133 speed ต้น 136 ส่งบอลยืนตำแหน่ง 134 ส่งบอล 130 ก็ไม่ได้แย่ทุกคนเลี้ยงบอล 133 เล่นท่าก็เล่นได้เพราะว่า 6 ดาวนะทุกคน คล่องตัวสมดุลเนี่ยโอเคใช้ได้ ราคาก็ไม่แพงนะทุกคนอยากลองมาใช้ก็ใช้ได้นะสำหรับสเตอร์ลิงปีสปอตไลท์นะครับ ราคาอยู่แค่ 300,000 ล้านเองทุกคน ลองมาซื้อเล่นดูนะไม่เสียหายนะ ถ้าใครเล่นไม่เข้ามือก็เปลี่ยนตัวได้ มีหลายตัวเลย เอามาเล่น CM จะไปเล่นพาลเมอร์ก็ได้ เมสันเมาส์ก็ได้ อะไรเงี้ย เผื่อใครไม่ค่อยชอบสเตอร์ลิงนะครับสำหรับ การเล่นนะ โอเค สเตอร์ลิงเป็นกองกลางตัวรุกตัวแรกนะ จับเล่นกองกลางตัวรุก ปกติเล่นปีก ตัวต่อไปตัว signature ของทีม พอเปิดได้คลิปไหนเราจำไม่ได้ละ เควินเดอะบอย CU +5 คือผมโชคดีนะที่เปิดได้ด้วย แต่ว่าซื้อมาเล่นมันโหดนะทุกคน ยิงแสกหน้าในประตูแบบโหดปั่นก็โหดนะ อีกอย่าง2เท้าด้วย กองกลางถ้า2เท้าอ่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะ เอาไว้ยิงไกลยิงอะไรได้อ่ะ อีกอย่างนิสัยก็ครบอยู่แล้ว ก็เดอะบอยอ่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ ความเร็วถึงจะไม่ค่อยเยอะนะ 120 กว่าๆเนี่ย แต่ผมลองไปเล่นดูมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะ มันก็ยังเล่นได้นะ ยิงไกล 135 เนี่ย ผมว่ามันที่ผมเล่นอ่ะ มันอาจจะมากกว่า 135 หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ เปิดบอล 136 อันนี้ก็ signature ของเขาอยู่แล้ว เปิดบอลแม่นจริงๆนะครับ ยิงโค้ง 134 ผมปั่นเข้าหลายลูกมากกับเดอะบอย จะซ้ายจะขวาได้หมดสำหรับเดอะบอยนะ แนะนำเลยนะสำหรับ เดอะบอย PCU +5 นะ ราคาก็ 500,000 ล้านเองนมันไม่แพงนะ ผมว่าสำหรับปีใหม่ด้วย แล้วก็บวก5 500,000 ล้านเนี่ย จับมาเล่นได้ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็น กลางรุกตัวที่3 อาจจะปีเก่าหน่อยนะทุกคน เป็นกูลิต FA +8 นะ เลือกมาเพราะ2เท้าเหมือนกัน 2เท้าอีกอย่างหนึ่ง skill ส่วนตัวเนี่ย มันก็ถือว่าครบเครื่องนะ สำหรับผมนะ ก็รู้อยู่แล้วกุลิต ตัว meta อยู่แล้วทุกคนก็รู้ใช่ป่ะกุลิตอะ ใครเล่นเข้ามือนี่ก็คือโหดเลย แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมอาจจะเล่นไม่เข้ามือก็ได้ อาจจะแบบจับจังหวะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ stat ก็กลาง balance ดีกว่า ผมเรียกว่า stat มัน balance แบบ เป็นกราฟแบบสี่เหลี่ยมอะ แบบกราฟเท่ากันหมดอะ เข้าใจป่ะ เนี่ยดูดิ ประมาณนี้เลย แต่เล่นได้ไหม เล่นได้ทุกคน เบียดกองหลังแบบบวก8ได้แบบชิวๆอะ แบบปีใหม่ๆ ไม่แบบ PCC PDC เงี้ย ผมว่าเบียดลงอยู่นะ ผมลองไปเล่นอะ เบียดได้อยู่ ได้บางตัวทุกคนไม่ใช่แบบได้ทุกตัวก็บางจังหวะอะจังหวะบอลน่ะ โอเค ตัวต่อไปก็เป็น กลางรับ2ตัวนะครับ นี่ผมจัดปีใหม่มาเลย กองเต้25 TS ทุกคนที่ผมจัดมาไม่ใช่อะไรนะอยากลองเล่นนี่เว้ย นิสัยใหม่อะ ไล่ตามผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เร็วขึ้นมันเร็วจริงทุกคนผมลองเล่นแล้ว ผมอยากแนะนำสักบวก3น่าจะดีกว่านะบวก2มัน ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะบวก3มันจะดีกว่านิดนึงนะ กองเต้ก็สรรพคุณก็ ไล่บอลดีไล่บอลเร็ว แข็งสมดุลดีอยู่แล้วสำหรับปีเก่าๆนะ ราคาอยู่ที่ 200,000 ล้าน แต่ถ้าใครแบบโหพี่ บวก2บวก3เองเหรอผมอยากได้แบบบวก8บวก5อย่างเงี้ย ก็ผมแนะนำเป็น กองเต้ BTV บวก8ก็ได้นะรู้สึกจำไม่ได้แล้วว่า 300,000 ล้านหรือ 500,000 ล้าน จำไม่ได้นะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าแบบอยากได้ตัวท็อปๆเล่นได้สักหน่อยก็ กองเต้ UT บวก8ก็ได้ประมาณ ล้านนิดๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้แล้ว แต่อันนี้ผมส่วนตัวนะทุกคนส่วนตัวอยากลองนิสัยใหม่เฉยๆนะ โอเคถ้าใครชอบปีอื่นก็จัดได้นะครับ ส่วนต่อไปเป็น เนมันยามาติก เด็กเก่าแมนยู ตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆนะผมคือ ค่า FP มันเกินเว้ยผมเลยเอาเนมันยามาแล้วผมก็ไปเพิ่ม FP ของโกด้วยอันนี้ผมน่าจะผิดเองแหละแต่ เล่นได้ไหมถามว่าเล่นได้ไหมนะ เล่นได้ทุกคน สปอตไลท์บวก8เนมันยาเมติกเนี่ย เล่นได้ถือว่ายังเล่นได้อยู่ถึงเขาจะช้าไปหน่อยไม่หน่อยอ่ะช้าแต่ร่างเขาใหญ่นะทุกคนใหญ่มากบังบอลดี คือแบบ จังหวะบังบอลเนี่ยถือว่าดีเลยนะสำหรับเนมันยามาติกเป็นตัวพักบอลนะที่ผมเล่นนะแบบ ได้บอลมาบังบอลพักบอลส่งให้เพื่อนอะไรประมาณนี้เลี้ยงไม่เยอะนะทุกคนอย่าเลี้ยงเยอะสำหรับตัวนี้นะ พักบอลจ่ายบอลให้เพื่อนประมาณนี้ stat ก็ไม่ได้หวือหวามากเพราะว่าราคาเขาก็ เนี่ยอยู่ที่แสนล้านเอาอะไรมากทุกคน แค่แบบพักบอลส่งบอลให้ตรงก็โอเคแล้ว เราไปเน้นกองหน้ากลางรุกดีกว่าใช่ป่ะถูกป่ะก็ประมาณนี้นะครับเนมันยามาติก อ่านชื่อผิดขออภัยนะทุกคนมาเซ็นเตอร์แบ็คคู่เป็นรูดิเกอร์ปี24บวก5นะครับ ปีนี้ก็ เร็วนะรูดิเกอร์ปกติที่ผมดูอ่ะ ผมลองเล่นมารูดิเกอร์มันเร็วอยู่แล้วนะสำหรับผมอ่ะ แข็งก็ใช้ได้ไม่ใช้ได้ก็แข็งอ่ะ ปีนี้ stat มันอาจจะแบบ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ลองเล่นจริงมันรู้สึกว่า มันดีนะที่ผมลองเล่นดูอะ ราคาก็ รู้สึกว่าแสนล้าน stat 124 ความเร็ว 124 speed 124 ก็มันไม่ได้แย่นะ สำหรับ ราคาเท่านี้สำหรับผมนะ หรือว่าถ้าใครอยากลองใช้ตัวอื่น ก็ไปลองกันได้นะ สำหรับผมใช้ รูดิเกอร์ 24 นะครับ โอเค ตัวต่อไปก็เป็น ดีซา ชื่ออะไรเนี่ย ขออภัยด้วยนะทุกคน ดีซาซี่ป่ะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ โอเค ตัวนี้อ่ะ รู้สึกว่าที่ผมเล่นมันวิ่งช้ากว่ารูดิเกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าพอดู stat อ่ะมันเยอะกว่าเว้ย ความเร็วมัน 126 มันเยอะกว่านิดหน่อย แต่พอเล่นจริงอ่ะรู้สึกมันแบบอืดๆหน่อยนะทุกคน แต่เรื่องแบบ การกระแทกการเบียดอะไรเนี่ย ดีกว่ารูดิเกอร์ สำหรับตัวนี้นะที่ผมเล่นมานะ อาจจะ ปี CC แล้วก็บวก6ได้มั้งมันเลยแข็งกว่านิดหน่อยนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันอืดหน่อยๆนะที่ผมเล่นอะแต่มันก็ไม่แย่นะ เพราะว่ารูดิเกอร์มันก็2คนนี้มันก็ support กันอยู่แล้วอะตัวหนึ่งเร็วตัวหนึ่งช้ามันก็ปกติ นะครับนี่ stat ประมาณนี้เลย ราคาก็อยู่ที่ เนี่ยเกือบ200,000 ล้าน ก็ไม่แพงแต่ว่าดูดิ เบียดล้มเบียดล้มนะ ผมลองเล่นน่ะ ไม่แย่ไม่แย่ โอเคส่วนของแบ็คนะครับ เป็นแบ็คซ้ายก่อนแล้วกัน โคบวก8 PHG อันนี้ผมก็เปิดได้นะแต่ผมเอามาลองเล่นแล้วมันก็เข้ามือผมก็เลยใส่ไปเลย ความเร็ว 138 speed ต้น 138 อุ้ยขออภัยครับ ความเร็ว 134 speed ต้น 138 นะครับ ยืนตำแหน่ง 130 เปิดบอล 135 ผมยังไม่เคยแบบลองให้โคเปิดบอลเลยนะ ปกติผมจะแบบ ให้ตัด ส่งตัดเข้ากลางตลอด ไม่ค่อยได้เปิดบอล เลี้ยงบอลควบคุมบอลความคล่องตัวสมดุลเนี่ยดู stat ก็ผมว่าก็ โอเคนะ เอาไว้เล่นกันได้นะสำหรับโคปีนี้ผมว่ายังเล่นได้อยู่นะ PHG โค PHG ปีนี้ กระชากหายได้อยู่ตัวเนี้ย ราคารู้สึกเนี่ย 400,000 เองทุกคนราคามันเริ่มตกแล้วเนี่ย โอเคใครอยากลองก็ลองซื้อกันได้นะครับ ส่วนแบ็คขวาตอนแรกผมจะใช้ ริชเจมปี WB มั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดแล้ว ผมขี้เกียจรอไง ตั้งรับไว้นานแล้วขี้เกียจรอผมเลยซื้อนี้มา สปาคอต้า หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อนะ ผมก็คุ้นแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> ขอไปด้วยผมคุ้นชื่อมากเลยเนี่ย ซาปาคอต้า ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงเลยไม่ถึงแสน ความเร็วใช้ได้นะ126เวทตัว127เปิดบอล133ทุกคน คือแบ็ค2ตัวเนี้ย แผนนี้แบ็คมันจะขึ้นไปเว้ย2ตัวใช่ป่ะ มันขึ้นไปแบบ overlap เอาไปหลอกคู่ต่อสู้หรือว่าเราจะเปิดให้ส่งให้แบ็คแล้วให้แบ็คเปิดก็ได้อันเนี้ยแล้วแต่ผมพูดจริงๆเลยผมไม่แทบจะไม่เคยใช้เปิดบอลเลย แบ็ควิ่งแบบ วิ่ง overlap ไปก็ส่งให้แบ็คแล้วก็ล็อก ตัดกลับเข้ากลางอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้เปิดนะผมไม่ค่อยรู้ว่าเปิดบอลมันดีขนาดไหนนะสำหรับแบ็ค2ตัวที่ผมใช้นะเดี๋ยวผมลองไปเปิดให้ดูแล้วกันนะทุกคนเปิดโมง ไปเปิดโมง133ก็ stat นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงบไม่ถึงแสนนะอ่ะก็โอมันโอเคอะ stat เนี้ย เคส่วนในประตูผมใช้เป็นทีโบกูตัวนะครับบวก5ปีบอลลงดอร์ รู้สึกว่า มันเอ๋อนิดนึงนะผมใช้อะ ไม่ได้จะว่านะคือมัน AI มันอาจจะเอ๋อนิดนึงนะ ในประตูอย่าไปซีเรียสใช้ใครก็ได้แล้วแต่ มันไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่หรอกสำหรับในประตูอะ ผมว่าโดนยิง ก็ยิงคืนแค่นั้นแหละทุกคนอย่าไปซีเรียสนะเล่นเกม โอเคแผนที่ผมใช้ก็ประมาณนี้แล้วก็นักเตะที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับงบประมาณก็อยู่ประมาณ3 ล้านล้านนะสำหรับ ฟูลทีมงบน้อยเชลซีนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะ เล่นให้ดูเป็นไฮไลท์สำหรับท้ายคลิปนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับไปรับชมไฮไลท์ได้เลย Let's go
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。ね。
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。あ。
<laughs> エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。ね。
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。あ。
<laughs>